จริงๆค่ะ
ถอยก่อนถอยก่อน
จริงๆค่ะจริงๆค่ะ
ถอยก่อน
ดีมาก
เอาถอยให้กว้างๆหน่อยถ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 อยระวังระวัง
ดีมากค่ะสวยงามมาก
โอเค
น้องน้องหลบก่อนลูกถอยหลบก่อนลูก
ถอยเลยถอยเลย
หลบก่อนลูกหลบก่อนลูกหลบไปลูกหลบไปลูก
ถอยเลยถอยเลยถอยอีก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 
ถอยไปค่ะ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 เอาดีมากค่ะสวยมากค่ะถอยไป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 ค่ะดีมากค่ะดีมากค่ะ ไปแล้วจ้ะภาพนี้ที่ข่าวนะข่าวพรุ่งนี้นะคะ พอไหมคะพอไหมคะ อ๋อโอ้ยดึกเหลือเกิน
มาแล้วค่ะถอยเลยค่ะ
ถอยหลังค่ะถอยหลังค่ะถอยไปถอยหลังค่ะถอยค่ะถอยค่ะถอยหลังค่ะถอยหลังค่ะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมต้องเก็บถ่ายอยู่ต้องเก็บถ่ายอยู่ต้องเก็บถ่ายอยู่ค่ะดีมาก ข้างล่างของเราก็พี่เทียบเลยค่ะ ถอยหลังค่ะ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 มาค่ะถอยหลังค่ะถอยหลังค่ะมาเลยค่ะโอเคไหมคะ โอเคไหมคะโอเคไหมคะ อ๋อ โอเคไหมคะโอเคไหมคะเรียบร้อยไหมคะ